มีเรื่องหนักใจจะมาบอกค่ะทุกคน ทอดหมูสามชั้นแบบนี้ โอ้โห กรอบมาก หยุดกินไม่ได้เลยค่ะ ใครที่เป็นสาวกหมูสามชั้นทอดกรอบๆแบบนี้ ไปดูวิธีการทำกันเลย ส่วนผสมที่ใช้ก็จะมีดังนี้ค่ะ อย่างแรกเลยก็จะเป็นหมูสามชั้น ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า แป้งทอดกรอบ น้ำปลาอย่างดี งาขาว น้ำส้มสายชู พริกไทยป่น แล้วก็ไข่ไก่ เตรียมส่วนผสมเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกนำหมูสามชั้นไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย วันนี้เราจะใช้หมูสามชั้นที่หนึ่งกิโลกรัมค่ะ หลังจากนั้นก็นำมาหั่น แม่ฝนจะหั่นหนาประมาณครึ่งนิ้วนะคะ หรือถ้าใครชอบบางกว่านี้ก็ทำได้เช่นกันค่ะ เอาที่สะดวกเลย หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะไปผสมแป้งกันค่ะ เราก็จะนำแป้งทอดกรอบนะคะ เทลงไปในชามผสม ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าค่ะ แล้วก็น้ำปลาอย่างดี น้ำปลาอย่างดีเนี่ยจะทำให้มีกลิ่นหอมแล้วก็ไม่เค็มเกินไปนะคะ ตามด้วยพริกไทยป่นแล้วก็ไข่ไก่ค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่น้ำเย็นลงไปนะคะ ใส่ลงไปหนึ่งร้อยมิลลิลิตรก่อนนะ ตามด้วยน้ำส้มสายชูแล้วก็งาขาวค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่น้ำเย็นลงไปอีกหนึ่งร้อยมิลลิลิตร แล้วเราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะ เราก็จะนำหมูที่เราหั่นเอาไว้ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเราจะพักแป้งเอาไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เพื่อให้แป้งเซ็ตตัว แล้วก็ให้ส่วนผสมทุกอย่างซึมเข้าไปในหมูสามชั้นนั่นเอง ช่วงระหว่างรอเราจะมาทำน้ำจิ้มแจ่วกันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีหอมแดง ต้นหอมผักชี น้ำมะนาว น้ำปลา น้ำตาลทราย ข้าวคั่ว แล้วก็พริกป่น ขั้นตอนแรกเราจะเทน้ำปลาลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยน้ำมะนาว หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไป คนส่วนผสมให้เข้ากันจนน้ำตาลละลาย แล้วเราก็ใส่พริกป่น ตามด้วยข้าวคั่ว แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ต้นหอมผักชีซอย แล้วก็หอมแดงซอย สัดส่วนต่างๆ หรือรสชาติปรับลดได้ตามความชอบเลยค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีชิมรสชาติ ถ้าได้แล้วเราจะไปทอดหมูกันนะคะ เราจะตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไป ใส่เยอะหน่อยนะคะ เวลาทอดหมูเนี่ยจะได้ท่วมๆ แล้วเราจะได้กลับให้สุกสม่ำเสมอกันได้ง่ายขึ้นนะคะ เราจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อน เพราะถ้าใช้ไฟแรงด้านนอกจะไหม้แล้วด้านในจะไม่สุกนะคะทุกคน แม่ฝนใช้เวลาทอดประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาทีค่ะตอนนี้หมูเริ่มเหลืองแล้วค่ะ การทอดหมูเนี่ยถ้าเกิดใครไม่ชอบความหนาของแป้งแบบนี้ สามารถเพิ่มน้ำเย็นเพื่อลดความหนาของแป้งได้นะคะ แม่ฝนทอดจนเหลืองกรอบประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ สีสวยกลิ่นหอมมากๆเลย ทีนี้เราจะตักพักหมูเอาไว้ก่อนนะคะ หมูสุกเหลืองตามที่เราพอใจก็ตักพักเอาไว้รอให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็รอให้เย็นตัวก่อน ช่วงระหว่างรอนะคะ เราก็จะไปเตรียมผักสำหรับการทานกับหมูกรอบกันค่ะ ในส่วนของน้ำจิ้มเราก็จะทำน้ำจิ้มแจ่วหรือว่าจะทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็เข้ากันมากๆเลยนะคะ เมนูนี้นะคะ บอกเลยว่าทำครั้งแรกติดใจ ตอนนี้กลายเป็นเมนูประจำบ้านไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าติดใจใน texture ความกรอบของหมูแบบนี้เลยค่ะทุกคน อื้อหื ถ้าใครเป็นสาวกหมูสามชั้นทอดกรอบ เมนูนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้แม่ฝนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปทานหมูสามชั้นทอดกรอบๆก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย